อุ้ยจริงๆด้วยเพื่อนๆนู่นอยู่ตรงนู้นอุ้ยตัวอย่างใหญ่เลย รอบนี้ไม่ใช่ของเล่นแล้วใช่ไหม อย่านะ เฮ้ย เป็นไง เพื่อนๆเห็นไหมเป็นไงอยู่นี่ ว้าว
พ่อครับ
ครับ
ตุ๊กแกเข้าบ้านน่ะ
ตุ๊กแกอะไรเข้าบ้าน เห็นเหรอ
น่า
พูดเป็นเล่น
เห็นไหมของจริง
ไหนไหนไหน
น่าของจริง
เฮ้ย อุ้ยจริงๆด้วยเพื่อนๆนู่นอยู่ตรงนู้นอุ้ยตัวอย่างใหญ่เลย รอบนี้ไม่ใช่ของเล่นแล้วใช่ไหมมันเป็นของเล่นหรือของจริงพี่ปื้ม
ของจริง
ใครเอาไปติดไว้หรือเปล่า
ยายทวดสั่งแต่
เพราะว่าของปลอม ยายทวดมาแปะไว้
ก็ลองไป ใกล้ๆสิก็ลองเดินไปใกล้ๆสิ
เฮ้ย ครับ ก็พี่ปื้มเดินไปดิ
ไม่พ่อเดินไป
ของปลอมยายทวดมาแปะไว้เนี่ยอย่านะเฮ้ย ทำไมมันเหมือนของจริงจังเลยล่ะ พี่ปื้มมันของปลอมมันไม่ขยับเลยนะ มาดิมาของปลอมมันไม่ขยับเลย ของจริงอะไรไม่เห็นมันจะขยับเลย อย่านะ มันหนีไปแล้ว มันเป็นของจริงเพื่อนๆ
บอกแล้วมันเป็นของจริง
มันจะมากินตับเด็กใช่เปล่า มันอยู่ไหนแล้วมา ตรงนั้นหรือเปล่า เฮ้ย ตกใจยันรองเท้าเลย พี่ปื้มบอกว่าไงนะ
เห็นไหม
อยากไปดูอีกเหรอไหนไปดู นำเลย รอบนี้พ่อไม่นำแล้ว เมื่อกี้พ่อนำแล้ว เฮ้ยนั่นไง นี่พี่ปื้มมาดูนี่ เราอาจจะเจออีกตัวหนึ่ง เราจะอาจจะเจออีกตัวหนึ่ง วันนี้เราเป็นทีมล่าตุ๊กแกกัน
ตุ๊กแก
นี่
เนี่ยอยู่หลังตู้นี้ก็มี
นี่พี่ปื้มมาดู
ไปกับแม่ไปนั่งกินตรงนู้นไป
นี่ เฮ้ยไปอยู่ใกล้เลยแล้วมันอยู่นั่นนะ นั่นไง มันหันมาแล้วนี่เห็นหรือเปล่าเห็นไหม นั่นไง นั่นไง เพื่อนๆเห็นไหมนั่นไงอยู่นี่ เย้ อย่าทำอย่างนี้ขยับแล้ว นู่นนู่นนู่นเพื่อนเห็นยัง นั่นนั่นนั่นนะ ที่ตรงเสาไฟเอ้ยมันขยับแล้วปื้มมาดูดิ เดี๋ยวเรารอพี่ปื้มเข้ามาแล้วเดี๋ยวแกล้งจ้าเอ๋พี่ปื้มดูเขาจะตกใจไหม ตกใจเหรอ เสียวไหม
หิวมาก
มันอยู่หลังตู้กับข้าวนี้ครับเพื่อนๆไปพอแล้วอย่าไปกวนมันเลยเดี๋ยวมันจะกระโดดงับคอเรา ไปดีกว่า
พ่อดูนะ
อะไรพี่ปื้ม มีอะไรข่าวอะไรอีก
เอ้ย
รอบนี้ขยับตู้กับข้าวมาแล้วเหรอ เราอาจจะได้เห็นตุ๊กแกชัดขึ้นนะเพื่อนๆไหน เห็นยังอุ้ยไปแล้ว เฮ้ย นี่พี่ปื้ม มันไปไหน นี่เมื่อกี้เนี่ยมันพุ่งมาแถวนี้ ไหน ไปไหนแล้วอ่ะ เมื่อกี้มันพรวดมาทางนี้อ่ะอยู่หลังตู้เย็นนี้เปล่า มันโดดมาทางนี้เปล่า เฮ้ยนู่นมันอยู่หลังตู้กับข้าวเหมือนเดิมแล้ว เร็วเร็วเร็วมาดูมาดู กลัวแล้วอยากดู กลัวก็กลัวอยากดูก็อยากดูนั่นไงนี่ไงอย่างใกล้เลย
เห็นตูดเลย
เห็นหัวเลยนี่เพื่อนๆตาโตมากเห็นไหมเพื่อนๆพี่ปื้มมาฉายไฟหน่อย
ไฟดับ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 
เร็วๆอย่าส่องแรงอย่าส่องแรง กล้องมองไม่เห็นนี่ไงอย่างใกล้ เพื่อนๆอย่าไปเกรงแกนะเรามาดูเฉยๆนะ ไปนู่นเลยไปดีกว่าไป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  บ๊ายบาย